ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าปรากฏตัวที่งานปารีสแฟชั่นวีคแล้วนะคะ วันนี้ค่ะลูกลิศมาด้วยลุคปังๆในมาดของร็อกสตาร์สาวนั่นเองค่ะ เพราะว่ามาด้วยความร็อกสตาร์หนักมากค่ะ โดยน้องลิซ่านะคะมาด้วยผมหน้าม้าค่ะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเสื้อหนังนะคะ รวมทั้ง mini skirt ออกสีน้ำตาลน้ำตาลรองเท้าบูทส่วนเสื้อคลุมค่ะจะเป็นสีน้ำตาลให้เข้ากับทุกโทนที่น้องลิซ่าใส่มาเลยจริงๆ ซึ่งขณะนี้ค่ะแม่ๆหลุยส์วิตตองนะคะก็ถ่ายทอดสดเรียบร้อยเพื่อนๆสามารถไปรับชมและก็หวีดน้องลิซ่าได้เลยมีการใส่เข็มขัดค่ะเพิ่มความร็อกสตาร์สาวเข้าไปอีก เรียกได้ว่าลุคนี้ก็เท่เอาอยู่สุดๆเลยนะคะ น้องเดินมานะคะ คนเยอะมากเป็นอีเวนต์สุดก็โบกมือทักทายบ๊ายบายแฟนคลับนะคะ สื่อก็จับจ้องหนักมากแม่ แม้ว่ากล้องนะคะจะอยู่ไกลแต่น้องก็ไม่ลืมแฟนคลับหันมาบ๊ายบายโบกมือตลอด ซึ่งครั้งนี้ค่ะ งานนี้จัดที่พระราชวังลูฟร์คือสวยมากแม่ น้องลิซ่าของเราก็คือโบกมือทักทายค่ะร็อกสตาร์สาวเข้างานเร็วจ้า สวยจึ้งสุดๆ และก็น่ารักที่สุด so hot เวอร์ mini skirt ตัวนี้นะคะจะเป็นใครได้ถ้าไม่ใช่ LALISA เพื่อนๆชอบหรือเปล่าคะสำหรับลุคนี้ ซึ่งพอน้องลิซ่าเดินเข้ามานะคะ ก็คือเข้ามาหน้า backdrop ค่ะ backdrop วันนี้ก็จะเป็นสีดำแอดว่าเหมาะมากๆเลยเหมือนกับ backdrop นี้นะคะทำมาเพื่อน้องลิซ่าเพราะว่า backdrop ก็คือร็อกมากจ้ะเหมาะกับร็อกสตาร์สาวของเราวันนี้ที่สุดค่ะ โดยคลิปก็จะเปิดเผยออกมาจากหลายสำนักนะจ๊ะแม่ สื่อก็คือไปจับจ้องหนักมากค่ะฮาร์เปอร์บาซานิตยสารดังๆ มาหมดค่ะ ลองไหนน้องลิซ่าก็จัดให้ นับว่าเป็น main event ตามเคยค่ะ ปีที่แล้วทำไว้ยังไงปีนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกกับผนึกกำลังของแม่แม่แฟนคลับพวกเราทั้งหลายมาช่วยกัน hype เชียร์น้องลิซ่านะคะ คือแอดก็นำคลิปมาจากหลากหลายที่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็จะเมาส์ไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชมน้องลิซ่าไปด้วยละกันนะคะแม่ พอเดินเข้ามาในงานแล้วนะคะ ก็ต้องรอชมความสวยความปังนั่ง front row สำหรับชมแฟชั่นโชว์และก็โมเมนต์กับเหล่าเซเลบมากมายเลยสิคะต่อไปเลย เดี๋ยวถ้าหากว่ามีโมเมนต์เพิ่มเติมของน้องลิซ่าค่ะแอดจะนำมาเมาส์มอยไปการต่อไป ขณะนี้น้องลิซ่าของเราเข้างานแล้วนะคะ และก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่าสื่อจับจ้องมากๆ ด้วยความหุ่นดีขายาวนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใส่อะไรก็ใจบางค่ะน้องลิซ่าแม้ว่าจะใส่ mini skirt เอวต่ำนะคะ กับหนังก็ไม่ได้ดูเทอะทะแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเป็นแม่ร็อกสตาร์สาวที่ so sexy มากจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะจะนำมาเมาส์มอยเป็นการต่อไปค่ะน้องลิซ่าเข้างานแล้วนะจ๊ะแม่ๆอย่าลืมชมไลฟ์ด้วยนะแล้วก็ engage ให้น้องลิซ่าทุกช่องทางค่ะ
And one for me, please, here. Please. And to this camera. This one, this one. Fantastic. Yeah. Over here, please. Yes, look down here. And look at me here. This way. This and way. One to the center, one more time. Perfect. Oh my God, this is so gorgeous.
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer
My camera, super good, super good. Just one more time for me.
wanna rap, baby, la la.
That's right. And one for Pascal over here.
And one for
And one for me, please, here. Please. And to this camera. This one, this one. Fantastic. Yeah. Over here, please. Yes, look down here. And look at me here. This way. This and way. One to the center, one more time. Perfect. Oh my God, this is so gorgeous.